สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูชะเอม เรียนรู้หน่วยที่ ห้า ครอบครัวมีสุขค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว หน้าที่ของบุคคลในครอบครัว การปฏิบัติตนในครอบครัว การมีส่วนร่วมในครอบครัว และสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันแรกนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันก็คือความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวนะคะ คนที่เป็นครอบครัวเดียวกันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน เริ่มที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ จะมีคุณแม่ซึ่งเป็นลูกของคุณตาคุณยาย คุณพ่อเป็นลูกของคุณปู่คุณย่า และตัวเด็กๆเองเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะสำหรับวันที่สองนะคะ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันก็คือหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะ ซึ่งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ก็จะมีหน้าที่เลี้ยงหลานๆอยู่ที่บ้าน คุณพ่อก็จะมีหน้าที่ออกไปทำงานนอกบ้านทำหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว และคุณแม่ก็จะมีหน้าที่ทำงานบ้าน ดูแลบ้านทำอาหารทำกับข้าวที่บ้าน และเด็กๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ ในวันที่สามนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัวนะคะ อย่างเช่น การเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ การช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านค่ะ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะ ทุกคนในครอบครัวต้องมีส่วนร่วมในการดูแลบ้าน ทำงานบ้าน และดูแลคนในครอบครัวค่ะ เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ เด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน อย่างเช่น การเก็บของเล่นเข้าที่ การช่วยเหลืองานบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้าล้างจานค่ะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นภายในครอบครัวนะคะ นั่นก็คือปัจจัยสี่นั่นเอง ปัจจัยที่หนึ่งเลยนะคะก็คือที่อยู่อาศัย ปัจจัยที่สองอาหาร ปัจจัยที่สามเครื่องนุ่งห่ม ปัจจัยที่สี่ยารักษาโรค และสิ่งที่เด็กๆขาดไม่ได้นั่นก็คือความรักความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยครอบครัวมีสุข คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูชะเอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย